โอเค เริ่มเลยครับ ข้อหนึ่ง ik
Ik eet nooit druiven. Ik vind druiven niet lekker.
ฉันไม่เคยฉันไม่กิน
องุ่นเลย
ฉันว่า
มันไม่อร่อย
ฉันว่าองุ่นไม่อร่อย ถูกต้องครับสอง
Ik speel met mijn zoon. Wij zijn blij.
Wij.
Blij.
Wij zijn
Wij zijn blij.
แตกต่างน้ำตื้นไม่เป็นไร ฉันเล่นกับ
ลูกชาย
ลูกชายของฉัน พวกเรา
ดีใจ
ดีใจสามครับ
Ik ben vrij op zaterdag. Ik ga zwemmen.
Naar de stad ก็ได้นะ ทีนี้ ik ben vrij สามคำนี้เป็นอะไรครับ ฉัน
ฉันว่าง
Op zaterdag วัน
เสาร์
อ่าครับ Ik ga naar de stad. Ik ga zwemmen ได้ได้หมดนะ สมมุติว่าข้อนี้พื้นฐานเราจะบอกแฟนเราฉันว่างวันจันทร์ก็ Ik ben vrij op maandag เห็นไหมโอเคครับ ข้อสี่ครับ
Ik hou van rijst. Ik kook dat elke dag.
ฉันชอบ
ทำกับข้าว
ฉันชอบ
ทำมันทุกวัน
Ik hou van rijst จะเปรียบเทียบฉันชอบกินข้าวก็แล้วกันนะ Ik kook dat ฉันทำกับข้าวเหล่านั้น
ทุกวัน
โอเค ข้อห้า
Ik eet 's ochtends niet veel. Ik eet dan alleen een ei.
ช่วงเช้าฉัน
กินนิดเดียว
กินไม่เยอะ
กินไม่เยอะฉัน
Eet niet veel กินไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
Ik eet dan alleen ฉันก็กินแค่ไข่ฟองเดียวเนาะ โอเค ข้อหกครับ
Ik leer Nederlands. Ik leer ook koken.
ฉันเรียน
ภาษาดัตช์
ฉันก็เรียน
ทำอาหาร
ทำอาหารด้วย โอเคเจ็ด
Ik kijk vaak televisie. Ik hou van programma's
over
Koken.
เยี่ยมครับ ฉันดู
ที
ทีวี
รายการ
เดี๋ยวคำว่า vaak คืออะไรครับ
บ่อย
บ่อย
ดังนั้น ik kijk vaak televisie ฉันดูทีวีบ่อยนะ Ik houd van programma's over ฉันชอบ
ฉันชอบ
รายการ
อาหาร
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับครับ
ทำอาหาร
อาหารเนาะแปดครับ
Ik ga vroeg
Slapen.
Ik ben moe.
เห็นไหมอาจารย์ลืมพิมพ์ตัว R ตัวรอเรือหาย เขียนให้หน่อยนะ vroeg นะครับ เดี๋ยวเราอ่านอยู่นะ เราอ่านรอเรืออยู่ Ik ga vroeg slapen ไปแล้วครับ ฉันจะ
นอนเร็ว
ฉันจะเข้านอนเร็ว Ik ben moe แปลว่า
ฉันเหนื่อย
โอเคเก้าครับ
Ik maak auto's. Dat vind ik leuk.
ฉันซ่อมแซม
รถยนต์
นั่นฉันว่ามัน
สนุก
สิบครับ
Ik werk altijd
Buiten. Dat is leuk.
ฉันทำงาน
ข้างน
ข้างนอกตลอด
อก
Dat is leuk นั่นมัน
สนุก
สิบเอ็ดครับ
Mijn dochter speelt op de straat. Dat is gevaarlijk.
ลูกชายฉันเอ่อลูกสาวฉันเล่น
บนถนน
นั่นมัน
อันตราย
โอเคสิบสอง
Ik ga naar het ziekenhuis. In het ziekenhuis zijn dokters.
ฉันจะไป
โรงพยาบาล
ในโรงพยาบาลมี
หมอ
โอเค ต่อไป
Ik wil graag een huis met een tuin.
Ik
Ik vind dat
Ik vind dat mooi.
ฉันอยากได้บ้านที่มี
สวน
ฉันว่ามัน
สวย
สิบสี่
Ik ga graag naar school. Ik kan goed leren.
ฉันชอบไป
โรงเรียน
ฉัน
เรียนเก่ง
เรียนเก่งเออชมตัวเองสิบห้า
Ik heb een brief gekregen.
Gekregen
Gekregen.
ทำไม gekregen
Gekregen.
De
De
De brief is van moeder.
อ่าคำว่า gekregen เป็นคำอดีตของ krijgen krijgen คือรับนะครับ gekregen ได้รับแล้วนะ ฉันได้รับจดหมายแล้วใช่ไหม จดหมายมาจาก
คุณแม่
แม่อ่าสิบหกเลยครับ
Ik ben bij de bakker. Ik wil brood.
ฉันอยู่ที่
ร้านขายขนมปัง
ฉันอยากได้
ขนมปัง
อ่า เดี๋ยวเสริมอีกคำหนึ่งนะ ถ้าแฟนเราบอก ik ben bij Kees ฉันอยู่ที่บ้านเกส สมมติ ik ben bij mijn vrienden ฉันอยู่กับเพื่อนเพื่อนดังนั้น ชีวิตประจำวันนะ ต่อไป สิบเจ็ด ครับ
Ik heb pijn aan mijn kies. Ik ga naar de tandarts.
ฉันเจ็บ
ฟั
ฟันกรามของฉัน ฉันจะไป
หาหมอฟัน
โอเคสิบแปด
Ik loop al twintig jaar.
Sigaretten.
Sigaretten. Dat is ongezond.
โอเค เกือบเต็มร้อยคำว่า rook เราไม่ออกรอเรือนะครับ
โรค
ฉันสูบบุหรี่ยี่สิบ ปีแล้ว นั่นมัน ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
สิบเก้า ครับ
Ik kijk vaak film.
Ik hou van film over liefde.
ฉันดูหนังบ่อย
บ่อย
ฉันชอบหนังเกี่ยวกับ
ความรัก
ยี่สิบ
Ik heb een nieuwe baan. Ik werk bij de bakker.
ฉันมี
งาน
งานใหม่ ฉันทำงานที่
ร้านขายขนมปัง
โอเคยี่สิบเอ็ด
Ik heb griep. Ik moet naar de dokter.
ฉันมี
ไข้
ไข้
ฉันต้อง
ไปหาหมอ
ยี่สิบสอง
Ik maak de bodem schoon.
Daarna ga ik tv kijken.
ฉันทำความ
สะอาด จาน
จานหลังจากนั้น
ฉันจะไปดูทีวี
ยี่สิบสาม
Ik heb een fijn huis. Ik woon daar met mijn gezin.
ฉันมีบ้านที่น่าอยู่ ฉันอาศัยที่นั่นกับครอบครัวฉันยี่สิบสี่ครับ
Ik kijk uit het raam. Ik kijk naar buiten.
ฉันมองออกจาก
หน้าต่าง
ฉันมองไป
ข้างนอก
ยี่สิบห้า
Het is druk
Op de weg.
Ik vind dat niet leuk.
Niet leuk.
Het is druk op de weg แปลว่ามันวุ่นวายบน
ถนน
Ik vind dat ฉันว่ามัน niet leuk แปลว่าฉันไม่ชอบก็แล้วกันนะ
ฉันไม่ชอบ
โอเคยี่สิบหกครับ
Ik wacht op
Op het station.
Station. Ik wacht op mijn trein.
Trein
Trein.
ฉันรอบน
สถา
สถานีรถไฟ ฉันรอรถไฟของฉันนะครับยี่สิบเจ็ด
Ik kook mijn veel
ว่าไหมทำไม
Met
ทำไมเอา Ik
Ik kook met veel kruiden. Zo wordt mijn eten lekker.
ฉันทำกับข้าวใส่
ใส่เครื่องเทศ
เยอะ Zo wordt mijn eten แบบนี้อาหารของฉันมันจะ
อร่อย
ยี่แปด
Ik ga vaak met de trein. Ik ga dan naar de stad.
ฉันไปโดยรถไฟบ่อยใช่ไหม Ik ga dan naar และฉันก็จะไปในเมืองยี่สิบเก้า
Ik ben ziek. Ik vind dat niet leuk.
Niet
Niet leuk.
โอเคไม่เป็นไร ฉัน
ฉันป่วย
ฉันว่ามัน
ไม่
ไม่สนุก
ไม่ดี
สามสิบ
Ik rijd altijd hard.
Mijn man vindt dat gevaarlijk.
ฉันขับรถเร็ว ทีนี้คำว่า altijd คืออะไรครับ
ตลอดเวลา
ตลอด ฉันขับรถเร็วตลอด Mijn man vindt dat สามีฉันว่ามัน
อันตราย
โอเคสามเอ็ด
Ik
En mijn man
ทำไม ik en
En mijn
man
Man zitten in de bioscoop.
Wij
Wij vinden de film leuk.
ฉันและสามีฉันนั่งอยู่ใน
โรงหนัง
พวกเราว่า
มัน
หนังมันสนุก
หนังมันสนุกนะ โอเคอ่าเดี๋ยว